สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะอันนี้ลูกค้าเอามาให้ตรวจเช็คนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เบื้องต้นนะอาการก็จะมีที่ให้ทำนะเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดนะฮะเช็คระบบแอร์นะฮะระบบแอร์ไม่เย็น กระจกไม่ขึ้นนะฮะเฟืองกระจกน่าจะเสียเปลี่ยนกรองโซล่าลูกหน้าลูกหลังนะฮะ แล้วก็ปล่องกระปุกพักน้ำหม้อน้ำนะฮะสายพานแล้วก็เช็คสายพาน timing เดี๋ยวมาดูกันนะมีอะไรบ้าง มาดูนะ รูปกรองดักน้ำโชว์อยู่เนี่ยแล้วก็เครื่องจะเร่งรอบประมาณเกินพันรอบนะฮะประมาณนี้เครื่องจะเร่งมีเสียงนะไฟโชว์ ตามนี้เลยฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรองโซล่านะฮะอาการนี้นะฮะมาดู สาเหตุไฟโชว์นะฮะ เกี่ยวกับระบบอากาศ แล้วก็น่าจะมี ประมาณนี้นะโค้ดที่ขึ้นน้ำมันนะครับระบบไฟ ว่ากันนะว่ามีอะไรบ้างว่าจะเป็นยังไง มาดูที่สายพาน timing ก่อนนะครับ สายพาน timing ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับลูกรอกตัวตั้งตัวตามเดิมๆเลย ปั๊มน้ำมีซึมๆออกแล้วนะเนี่ย รั่วอยู่เนี่ย นี่ นะดูแล้วก็สายพานดันออกมานะดูสายพานแหว่งนะ เปลือกหลัง ฝาครอบ timing หลังก็เละหมดเลยข้างหลังนะ แตกหมดแล้ว เขามีท่อน้ำนะแล้วก็ น้ำบนสองอันน้ำนี้ยางกันเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อย ดู รั่วอยู่ใต้เนี้ย โอเค อะไรทั้งหมดก็จะมีอันนี้ท่อน้ำเดี๋ยวจะเสนอใหม่นะอันนี้เป็นตัว vacuum 3ตัวตอนแรกนึกว่า2ตัวตัวนี้ราคามันค่อนข้างสูงอยู่จะมีท่อน้ำ oil นะอันนี้ก็ออยบนออยอันนี้จะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งมันจะคนละรุ่นอันนี้รุ่นใหม่แล้ว แล้วก็ท่อน้ำ บน อันนี้เข้าวาล์วน้ำ2ตัวนะ อันนี้บนตัวเล็กกับบนใหญ่ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งท่อน้ำล่างหม้อน้ำปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตามเล็กตามใหญ่นะวาล์วน้ำลูกปืนแอร์ไดชาร์จนะลูกปืนลูกรอกตัวตั้งนะ แล้วก็ประเก็นสายพาน timing แอร์ไดชาร์จ โอเคตามนี้ เดี๋ยว ไล่ประกอบกันเลยนะฮะ ตัวที่บอกนะฮะอันนี้เป็นรุ่นใหม่ vacuum 3ตัว หลังจากเปลี่ยนสายพานแล้วนะฮะประกอบเสร็จเรียบร้อย ก็ ที่เช็คโค้ดเจอเกี่ยวกับระบบอากาศ swirl นะฮะปลั๊ก swirl หลุดนะฮะ คือดันไม่สุดนั่นเองอันนี้ก็จัดการให้ใส่เสร็จเรียบร้อยนะติดเครื่องฟังดู โอเค ไฟไม่มีโชว์นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะฮะหลังจากเราเปลี่ยนสายพานเสร็จแล้วแล้วแก้ไขตรงนี้แล้วนะ ไปทำแอร์มาเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนคอมแอร์นะ1ตัว เปลี่ยนคอมแอร์ล้างระบบใหม่ เรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถTATAนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถTATAนึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ